สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกๆ ท่าน พบกันอีกแล้วนะคะ ในทุกๆ วันศุกร์ วันนี้ KUNLAYA พาเที่ยวจะพาทุกคนเดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งตำนาน ตำนานของวัดเล็กๆ ที่เงียบสงบ แต่อัดแน่นด้วยเรื่องราวอันเก่าแก่ วัดที่ซ่อนเสน่ห์ และอบอวลด้วยศรัทธาของชนชาวล้านนามาอย่างช้านานค่ะคุณผู้ชม วัดแห่งนี้คือวัดทุ่งตูม หรือวัดพระธาตุทุ่งตูม อัมพวนาราม ตั้งอยู่บ้านหมู่ 2 บ้านขุนคง ตำบลมะขุนหวาน อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดชนบทที่รายล้อมด้วยทุ่งนา สายลมและความเรียบง่าย แต่กลับเก็บเงื่อนงำและเรื่องราวล้ำค่าของล้านนาไว้อย่างมากมายมหาศาล เป็นวัดที่ยังคงสภาพของการเป็นวัดแบบล้านนาไว้มากที่สุด และยังเกี่ยวพันกับพระมหาเถระผู้เป็นที่รักของชาวล้านนาทุกท่าน นั่นคือครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาค่ะคุณผู้ชม วันนี้ KUNLAYA จะพาคุณผู้ชมชมรอบวัดอย่างช้าๆ อิ่มใจ พร้อมเล่าตำนานตั้งแต่ในพุทธกาลมาจนถึงการบูรณะในสมัยรัตนโกสินทร์ รวมทั้งผลงานสำคัญของครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่ยังคงปรากฏให้เราได้เห็น และซาบซึ้งจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ตามเรามานะคะคุณผู้ชม มีตำนานเกี่ยวกับการสร้าง หรือที่มาของพระธาตุทุ่งตูมเอาไว้หลายตำนานค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่ตำนานพระเจ้าเลียบโลก ฉบับชำระสะสาง หรือแม้กระทั่งตำนานที่มาจากประเทศพม่า ในสมัยล้านนาตกอยู่ภายใต้การครอบครองของพม่า ในยุคของพญานรธาเม็งสอ หรือพระเจ้าเชียงใหม่ ระหว่างปี พ.ศ. 2121 ถึง 2150 โอรสของพระเจ้าบุเรงนองแห่งพม่าที่ส่งมาปกครองล้านนา ซึ่งในยุคนั้น พระราชครูอุตมะ พระสังฆราช พ.ศ. 2125 ได้มาสร้างเจดีย์ครอบองค์เดิมไว้ และสร้างวิหารหลังใหม่ หันหน้าไปทางทิศเหนือ ก็ได้เกิดตำนานพระธาตุทุ่งตูมขึ้นมาในแบบฉบับของชาวมอญที่มาจากเมืองสะเทิม แต่นักวิชาการหลายๆ คน ท่านได้เชื่อว่าตำนานนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้เกิดความชอบธรรมของการเข้าปกครองเชียงใหม่ของพม่ามากกว่าค่ะคุณผู้ชม จากบทความในหนังสือจอมนางหริภุญชัย กล่าวถึงตำนานพื้นเมืองฉบับนายสุทธวารี ว่าการสร้างสรรค์ความเจริญให้แก่นครหริภุญชัยในปฐมกาลนั้น พระนางจามเทวีเป็นผู้วางระบบต่างๆ ไว้ด้วยพระองค์เองทั้งหมด ส่งให้ชาวละโว้ที่ตามเสด็จมาด้วยไปตั้งถิ่นฐานทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คือแถบวัดละโว้ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่เวลานี้ ส่วนชาวมอญนั้นโปรดให้ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของพระนคร คือบริเวณที่ปัจจุบันเป็นบ้านหนองดู่ และส่งเหล่าทหารม้าไปอยู่ ณ เวียงหน้าด่านหรือเวียงตระการ เวียงหน้าด่าน ตามตำนานฉบับนายสุทธวารี ปัจจุบันคือเวียงท่ากาน อยู่ที่ตำบลทุ่งเสี้ยว อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ณ ที่นี้พระนางทรงสร้างป้อมปราการ ตลอดจนพระอารามขึ้นอย่างใหญ่โต ได้แก่อารามพระเจ้าทองทิพย์ และทรงบรรจุพระพุทธรูปไว้มากมาย สถานที่อื่นที่กล่าวไว้ด้วยว่าทรงสร้าง ได้แก่ อัมพวนาราม หรือปัจจุบันคือวัดพระธาตุเจ้าทุ่งตูม และทันตนคร ปัจจุบันทั้งสองแห่งนี้อยู่ในอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมสถานที่เล็กๆ เงียบสงบแห่งนี้ จึงถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่ของล้านนา กาลเวลาผ่านมาจวบจนถึงสมัยเจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์ เจ้าเมืองเชียงใหม่องค์ที่ 8 ก็ได้มีการบูรณะพระธาตุทุ่งตูมอีกครั้งหนึ่ง พร้อมทั้งมีการยกฉัตรใหม่ด้วยค่ะคุณผู้ชม แต่เหตุการณ์ที่คนรุ่นหลังจดจำมากที่สุด คือการมาบูรณะวัดพระธาตุทุ่งตูมแห่งนี้ของครูบาเจ้าศรีวิชัย เป็นจำนวนหลายครั้ง นับตั้งแต่ปี พ.ศ. 2469 เป็นต้นมา บูรณะครั้งใหญ่ในปี พ.ศ. 2478 ที่ท่านมาก่อสร้างวิหารและศาลาบาตรล้อมรอบวิหาร โดยจากบันทึกตำนานครูบาศรีวิชัยแบบพิสดาร เล่าหลังจากท่านทำบุญที่วัดพระสิงห์ ก็เดินทางตรงมายังวัดทุ่งตูม เพื่อสร้างพระธาตุทันที ค่าใช้จ่ายในการสร้างครั้งนั้นสูงถึง 11,603 รูเปีย ซึ่งมากเพียงพอจะบ่งบอกว่า นี่คือการบูรณะครั้งใหญ่ที่สำคัญยิ่ง หลังจากบูรณะพระธาตุแล้ว ท่านก็ได้เดินทางไปบูรณะวัดต่างๆ ในภาคเหนือกว่า 20 แห่ง ภายในปีเดียว โดยที่วัดทุ่งตูมนี้ ท่านได้มอบหมายให้พระครูบาขาวปี๋ ลูกศิษย์เอก เป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง แต่ไม่ว่าภารกิจจะยุ่งเพียงใด ครูบาศรีวิชัย ท่านก็ยังย้อนกลับมาที่วัดทุ่งตูมตลอด เพื่อยกยอดฉัตร นี่ทำให้วัดทุ่งตูมกลายเป็นหนึ่งในวัดที่ครูบาเจ้าศรีวิชัย ฝากลายน้ำมือไว้มากที่สุดแห่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม วัดพระธาตุทุ่งตูม เดิมทีจะแบ่งเนื้อที่ออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ คือส่วนที่เป็นเขตสังฆวาสและส่วนที่เป็นเขตพุทธาวาส ส่วนที่เป็นเขตสังฆวาสจะอยู่บริเวณรอบนอก จะประกอบกุฏิที่พักสงฆ์และอุโบสถ ส่วนเขตพุทธาวาสจะเป็นบริเวณด้านใน จะมีส่วนประกอบหลัก คือวิหาร ศาลาบาตร และพระเจดีย์หรือพระธาตุทุ่งตูมค่ะคุณผู้ชม แต่ในปัจจุบันได้มีการก่อสร้างศาลาพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ไว้บริเวณใกล้ๆกับกุฏิที่พักสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธรูปองค์สำคัญสำคัญ เช่นหลวงพ่อพระพุทธนิมิตจำลอง องค์จริง เป็นพระพุทธรูปประธานในพระอุโบสถ วัดพระเมรุราชิการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณผู้ชม ซึ่งรวมถึงพระพุทธรูปทรงเครื่อง ศิลปะพม่า ที่เรียกว่าพระไมมุนี หรือพระพาลาละแข่ง พระพุทธรูปในศิลปะมันดาเลย์พม่า มาประดิษฐานไว้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนที่ไม่มีโอกาสเดินทาง ไปสักการะพระพุทธรูปองค์จริงได้ มาทำการสักการะบูชาได้ที่นี่ค่ะคุณผู้ชม เราเดินจากศาลาพระพุทธรูปมาทางด้านทิศตะวันออก เราได้พบกับศาลาครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา พระอริยสงฆ์ที่เป็นที่พึ่งทางใจของชาวล้านนา พระผู้ดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆ ตลอดจนสาธารณประโยชน์ ตามคำอาราธนาอยู่เรื่อยมา จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต ว่ากันว่างานบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอารามของท่านมีมากถึง 200 กว่าแห่งเลยทีเดียว และผลงานชิ้นสุดท้ายของท่าน คืองานสร้างสะพานศรีวิชัยอนุสรณ์ที่ทอดข้ามแม่น้ำปิง เพื่อเชื่อมระหว่างอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ กับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน แม้ท่านจะไม่ต้องทำงานประเภทใช้แรงงาน แต่การที่ต้องนั่งคอยต้อนรับ และให้พรแก่ผู้มาทำบุญนั้นทำให้ท่านอาพาธด้วยโรคริดสีดวงทวารซึ่งสะสมมาแต่ครั้งตะเวนก่อสร้างบูรณะวัดในเขตล้านนา เดือนมีนาคม พ.ศ.
2481 งานก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำปิงยังไม่ทันเสร็จ ท่านก็มีอาการกำเริบหนักขึ้น และมรณภาพในที่สุดที่วัดบ้านปาง อันเป็นวัดบ้านเกิดของท่าน ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่เมื่อ KUNLAYA ไปที่วัดใดๆแล้ว ส่วนมากก็มักจะพบรูปปั้นเหมือนของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาองค์นี้ประดิษฐานอยู่ ยิ่งเมื่อมาวัดที่ท่านได้มีส่วนร่วมแรงร่วมใจในการบูรณะอีกด้วยแล้ว เราก็มักจะพบรูปปั้นเหมือนของท่าน ในลักษณะประทับยืนบิณฑบาต ถือตาลปัตรด้ามยาว สวมสร้อยประคำ108 และมีหุ่นรูปปั้นเสือ ซึ่งเป็นปีนักษัตร หรือปีเกิดของท่าน อยู่เคียงข้างกายท่านเสมอค่ะคุณผู้ชม เมื่อเราเดินเพื่อที่จะเข้าไปในบริเวณเขตพุทธาวาส บนทางเดินซึ่งมีทางเข้าทางเดียว เราจะเห็นซุ้มประตูที่สร้างด้วยไม้ไผ่ ซุ้มนี้นะคะคุณผู้ชม เป็นซุ้มประตูโบราณที่ตกแต่งอย่างวิจิตรด้วยต้นกล้วย อ้อย และโคมไฟล้านนา สร้างขึ้นเป็นสัญลักษณ์ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง และทางเข้าสู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อล้านนาโบราณ เพื่อระลึกถึงประเพณีดั้งเดิมที่นิยมสร้างซุ้มประตูวัดในช่วงยี่เป็งค่ะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเรา ช่องประตูทางเข้าไปในบริเวณเขตพุทธาวาส ซึ่งภายในเป็นที่ตั้งของวิหาร องค์พระธาตุและศาลาบาทค่ะคุณผู้ชม ทางเข้าจะมีทางเดียว หรือช่องเดียว ไม่มีประตูปิดเปิด หน้าประตูจะมีรูปปั้นเสือจำนวน2ตัว ตัวศาลาบาทจะถูกสร้างล้อมรอบเต็มทั้ง4ด้าน จะเว้นไว้ช่องเดียว คือช่องที่เป็นทางเข้านี้เท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ตัวศาลาบาทเป็นศาลาเปิดโล่ง พื้นลาดด้วยปูนซีเมนต์ เสาเป็นไม้ หลังคามุงด้วยดินขอ ถูกสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2478 จนปัจจุบัน ซึ่งเราจะเห็นความเก่าแก่ บริเวณหน้าบันของศาลาบาท มีลวดลายไม้แกะสลักพันธุ์พฤกษา ประดับด้วยช่อฟ้าคล้ายรูปปากหงส์ และมีใบระกา คล้ายกับลำตัวของพญานาค แต่สภาพเก่าแก่มากๆค่ะคุณผู้ชม ไม้บางแผ่นได้ผุพังแล้ว แต่ยังคงสภาพศิลปะที่สวยงามไว้ มาอย่างยาวนานนับร้อยปีค่ะคุณผู้ชม ด้านกำแพงอิฐถือปูนที่กั้นแนวเขตพุทธาวาสที่ติดกับศาลาบาท 4-5 ช่อง ที่ติดกับทางเข้า มีการภาพจิตรกรรมเกี่ยวกับชาติต่างๆของพระพุทธเจ้า ไว้เป็นภาพสี แต่มีบางส่วนสีได้กระเทาะออกไป เนื่องจากความเก่าแก่ แต่ก็ยังคงซ่อนความสวยงามไว้อย่างมีมนต์ขลังค่ะคุณผู้ชม ภายในศาลาบาท บางส่วนได้จัดเป็นที่ตั้งของพระพุทธเจ้า 9 พระองค์ เพื่อให้เราได้สักการะบูชา เมื่อมองดูแล้วก็สวยงามไปอีกแบบค่ะคุณผู้ชม พระวิหารของวัดพระธาตุทุ่งตูม เป็นวิหารแบบปิด ก่อด้วยอิฐถือปูน ซึ่งเป็นแบบการก่อสร้างที่นิยมในยุคที่ท่านครูบาศรีวิชัย ท่านมาบูรณะและก่อสร้างวิหาร เนื่องด้วยจากท่านเมื่อครั้งต้องอธิกรณ์ครั้งสุดท้าย หรือครั้งที่ 6 เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 และได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับ เมื่อเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2479 ซึ่งก่อนเดินทางกลับมาลงรถไฟที่จังหวัดลำพูน ครูบาศรีวิชัยท่านได้รับคำมั่นต่อคณะสงฆ์ที่กรุงเทพว่าจะปฏิบัติตามพรบ.ปกครองคณะสงฆ์ว่าจะปฏิบัติต่อพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองสงฆ์และอาณัติของสงฆ์ทุกประการ เช่น ยกตัวอย่างเช่น งานปฏิสังขรณ์ก่อสร้างสิ่งถาวรวัตถุต่างๆ จะต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ซึ่งหลังจากนั้นวิหารที่ครูบาศรีวิชัยมาบูรณะ จึงมักจะเป็นวิหารแบบก่ออิฐถือปูน หรือเป็นวิหารแบบปิด แทนวิหารแบบโล่ง และหลังคามักจะมุงด้วยกระเบื้องดินขอ แทนหลังคาแป้นเกล็ด แล้วเพิ่มช่อฟ้า ใบละกาและหางหงส์ขึ้นมาตามแบบของศิลปะภาคกลาง หน้าบันวิหารวัดทุ่งตูมแห่งนี้ เป็นหน้าบันที่ประดับด้วยลวดลายพันพฤกษา ทางขึ้นบันไดของวิหารวัดพระธาตุทุ่งตูมแห่งนี้ เป็นศิลปะตัวเหงา ทาด้วยสีขาว บริเวณกำแพงใกล้ซุ้มประตู ซ้ายขวา มีการวาดรูปด้วยสีน้ำ เป็นภาพพุทธประวัติ ขอบซุ้มประตูวาดลวดลายดอก และเหนือซุ้มประตูขึ้นไป เป็นการวาดลวดลายพันพฤกษา มีรูปเสือ สัญลักษณ์ปีเกิดของครูบาเจ้าศรีวิชัยปรากฏอยู่ ตัวซุ้มถูกปกป้องคุ้มครองไว้ด้วยพญานาคสองตัว ที่ใช้หางเกี่ยวพันกันไว้ เมื่อเราย่างกายเข้ามาในวิหาร เราก็จะพบกับความเรียบง่าย ตามแบบฉบับล้านนาโบราณ แนวเสาหลวง จากประตูไปจรดถึงพระประธาน เป็นเสาคอนกรีตสี่เหลี่ยม หัวเสาประดับด้วยลวดลายบัวหงาย และโครงหลังคาเป็นแบบโบราณที่ไม่มีเพดาน เปิดโล่ง เผยให้เห็นกระเบื้องดินขอ มุงหลังคา และโครงสร้างคือคาม้าต่างไหม ตัวเพดานจะมีอยู่นิดหนึ่ง ที่ตรงบริเวณที่พระพุทธรูปประธาน ประดิษฐานอยู่ค่ะคุณผู้ชม ภายในวิหารมีพระพุทธรูปจำนวนมาก ที่มีผู้มีเมตตาจิตนำมาถวาย จะมีองค์เดียวที่เป็นพระประธานที่โดดเด่น เป็นพระพุทธรูปโบราณ ก่อด้วยอิฐโบกปูน ทาสีขาว พระศกขมวดเป็นก้นหอย พระเกศเป็นรัศมีเปรียว ศิลปะเชียงแสนสิงห์สาม สร้างโดยครูบาบุญศรี ศีลวิสุทโธ ด้านหลังเป็นกำแพงหลังวัด มีการวาดซุ้มโขงไว้ด้านหลัง และมีรูปนางมณีเมขลากำลังล่อแก้ว ที่เป็นอาวุธวิเศษของตนต่อรามสูรที่กำลังจะขว้างขวาน ตัวละครในวรรณคดีไทย เรื่องรามเกียรติ์ค่ะคุณผู้ชม ด้านข้างวิหารเป็นกำแพงที่ทาด้วยสีขาว ไม่มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังแต่อย่างใด แต่จะมีรายชื่อ ผู้มีจิตศรัทธา บริจาคทรัพย์สินในการร่วมบูรณะวิหารหลังนี้ เมื่อการบูรณะครั้งใหญ่ในปี พ.ศ. 2493 โดยครูบาบุญศรีศีลวิสุทโธ ลูกศิษย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย โดยทำการบูรณะวิหารโดยคงสภาพเดิมไว้ พร้อมสร้างพระพุทธรูปประธานในวิหารแห่งนี้ ดังกล่าวมาแล้วข้างต้นค่ะคุณผู้ชม และลักษณะพระพุทธรูปแบบพระเจ้าเก้าตื้อ ณ วัดสวนดอกเชียงใหม่ด้วยค่ะคุณผู้ชม เราเดินมาทางด้านหลังพระวิหารก็จะพบองค์พระเจดีย์ เป็นพระเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่มาก วางบนฐานเขียงและฐานกลม ซ้อนหลายชั้นที่มีความสูง สะท้อนถึงความสำคัญของสถานที่ที่มีมาแต่ดั้งเดิม เป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนา ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้มาครอบองค์พระธาตุองค์ใหม่ตามโครงสร้างเดิม แต่มีการปรับแก้ไขในส่วนที่เหนือองค์ระฆังเป็นบัลลังก์ซ้อน2ชั้น กับส่วนฐานมาลัยเถา3ชั้น ซึ่งตามมาตรฐานแล้วควรเป็นทรงโค้งนูน ยื่นออกมาคล้ายกับต้นแบบที่พระธาตุหริภุญชัย แต่ในที่นี้ฐานมาลัยเถาลดทอนรูปทรงลง เหลือเพียงเส้นลวดบัวใหญ่สลับเล็ก เป็นปล้องๆ วางเรียงอยู่บนท้องไม้เรียบๆ คล้ายกับวัดหลายแห่งที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยบูรณะในปี 2469 โดยองค์พระเจดีย์นี้มีลักษณะคล้ายกับเจดีย์วัดพระสิงห์เชียงใหม่ ซึ่งเป็นวัดที่ท่านบูรณะเสร็จก่อนที่จะมาบูรณะเจดีย์วัดพระธาตุทุ่งตูมแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม องค์เจดีย์มีกำแพงแก้วล้อมรอบทั้ง4ด้าน มีประตูทางเข้าทั้ง4ด้าน แต่ละด้านบนกำแพงจะประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ด้านละ2องค์ รวม8องค์ และเชื่อว่ามีการนำมาประดิษฐานภายหลังจากที่สร้างกำแพงแล้วเสร็จค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจากกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม KUNLAYA ขอขอบคุณคุณผู้ชม ทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับ KUNLAYA พาเที่ยว อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ